ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับดาบตำรวจประสงค์กุลดีนะครับตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามปฏิบัติหน้าที่ชุดตรวจพิสูจน์เก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดของกำกับการตำรวจตระเวนที่สิบสามครับซึ่งเป็นบิดาของเด็กชายชัยฤทธิ์กุลดีนะครับซึ่ง บุตรของผมนะครับป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะซึ่งเกิดจากเกี่ยวกับพันธุกรรมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้บุตรผมก็ถือว่า น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ การการดูแลส่วนใหญ่ ผมจะเป็นดูแลคนดูแลเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ความเป็นอยู่ในในบ้านของเขาเนี่ยในที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เขาจะ อยู่บนเตียงนะครับ แล้วก็ อยู่บนเตียงอยู่บนเตียงบ้างนะครับแล้วก็ นั่งรถเข็นแล้วก็มาเล่น คอมที่โต๊ะคอมบ้างนะครับ ส่วนอาการนะครับในปัจจุบันของเขาก็คือ ขา ขาเขาจะไม่สามารถยืนได้เลยนะครับแล้วก็ จะงอนะครับขาจะงอแล้วก็จะแข็งส่วนส่วนช่วงแขน ส่วนช่วงแขนก็จะไม่ค่อยมีแรงยกมือได้ ช่วยตัวเองคือได้น้อยนะครับยกไม่สูงนะครับเวลาทานข้าวหรือทำกิจกรรมอะไรจะต้องมีหมอนมารองให้มันสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็เวลากินข้าวก็จะ โน้มตัวนะครับเอาปากเข้าไปไปทานด้วย ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่น แท็บเล็ตบ้างนะครับ เล่นคอมพิวเตอร์บ้าง ถ้าเกิดวันไหนช่วงไหนเงินเดือนออกเนี่ยผมก็จะไปซื้อไอ้ตัวที่เป็นลักษณะของ ตัวกันดั้มตัวต่อเลโก้อะไรพวกนี้มาให้เขานั่งต่อ เพื่อฝึกประสาทมือมั่งฝึกอะไรสมาธิของเขาบ้างเล็กๆน้อยๆ ท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณโครงการครอบครัวตำรวจนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับของสมาคมแม่บ้านตำรวจ โดยร่วมกับแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งได้มอบ สิ่งของและก็เงินช่วยเหลือนะครับให้กับครอบครัวของผมนะครับซึ่งผมได้นำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ส่วนสิ่งของเครื่องใช้เนี่ย ผมก็ได้นำมาใช้ในครอบครัวแล้วก็ นำไปใช้กับผมผม ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้มากที่สุดนะครับ ครั้งนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ด้วยใจจริงครับขอบคุณมากครับ
อันนี้วันนี้ใครปกติใครไปรับพ่อไปรับอย่างเดียว
รับพ่อ กับย่า
จะ
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตำรวจวีรชัยเขียวหอม ตำแหน่งผบ.หมู่ กกตช สิบสาม ปฏิบัติหน้าที่งานแผนงานและงบประมาณครับ เป็นบิดาของเด็กชายธนกิจเขียวหอม ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนอำนวยวิทย์กาญจนบุรี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ อาการของน้องก็คือจะมีอาการพูดช้า พูดไม่ชัด และเรียบเรียงประโยคไม่ถูกต้องครับ อาการของน้องเริ่มสังเกตได้ประมาณอายุสองขวบครับ น้องมีอาการไม่พูดเลย ผลกระทบก็คือจะเป็นเรื่องการสื่อสารกับผู้อื่นครับ สื่อสารกับผู้ใหญ่กับเพื่อนก็จะเพื่อนก็จะไม่ค่อยเข้าใจ ผู้ใหญ่ก็จะไม่เข้าใจครับ แต่น้องก็จะพยายามอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ครับ อ๋อ น้องช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ทำกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวเองได้ทุกอย่างครับ ขอบคุณโครงการครอบครัวตำรวจ เราไม่ทิ้งกัน ของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ร่วมกับชมรมแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดน ที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวกับผมกับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และดีใจมากที่ผู้บัญชาเห็นความสำคัญของครอบครัวของเรา ครอบครัวของผมจะนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดาบตำรวจหญิงโสรดาเรืองพงศ์ผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามมารดาของนายวรรณสรัญจันทรวัฒน์ค่ะ ขณะนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี น้องก็จะอยู่นิ่งไม่ได้ ใจร้อน ไม่ค่อยมีสมาธิค่ะ เหตุก็คือเอ่อตอนที่ตอนที่ตั้งครรภ์น่ะค่ะไปฝากครรภ์ช้าแล้วก็ไม่ได้รับยาป้องกันน่ะค่ะ จริงจริงๆน้องมีอาการตั้งแต่เกิดอะค่ะแต่คุณแม่คุณพ่อไม่ทราบอ่าแล้วคุณครูเขาก็ เจอเขาเขาเขาก็แนะนำว่าเออไปให้ไปพบแพทย์นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รับยาอะไรเงี้ยน้องจะได้มีการเรียนมีสมาธิในการเรียนดีขึ้นน่ะค่ะ นิ่งขึ้น คะ ศึกษาเอ่อเหมือนเหมือนในการเรียนก็อาจจะสื่อสารกับเพื่อนกับครูบางทีก็ไม่เข้าใจกันบ้าง การรักษาปัจจุบันก็ไปพบแพทย์ค่ะแล้วคุณหมอก็ให้ยามาทานเช้ากับเที่ยง เพื่อควบคุมให้เขามีความนิ่งในการการการเรียนแต่ละวันน่ะค่ะ การรักษาก็ดีขึ้นน่ะค่ะพอพอทานยาที่คุณหมอให้แล้วก็มีสมาธิเกรดก็ดีขึ้นค่ะเข้ากับเพื่อนได้ค่ะ ขอขอบคุณโครงการครอบครัวตำรวจ เราไม่ทิ้งกัน ของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ร่วมกับชมรมแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคให้แก่เรานะคะ โดยดิฉันและบุตรจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดาบตำรวจหญิงทิพวรรณ กุลธีรมงคล ตำแหน่งผบ.หมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม ปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านต้นมะม่วง เป็นมารดาของเด็กชายประพังกรกุลธีรมงคล น้องนะคะมีอาการสมาธิสั้นไม่สามารถเรียนรู้ได้เหมือนเด็กปกติทั่วไปค่ะ
เอ่อเรื่องการศึกษาครู
ปัจจุบันนะคะน้องอ่าเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วไม่ได้ศึกษาต่อค่ะ
คาดว่า
ค่ะ สาเหตุ ที่น้องมีอาการสมาธิสั้นนะคะ แพทย์ก็ไม่สามารถระบุได้นะคะว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไร แต่ว่าตอนน้องเรียนชั้นอนุบาลนะคะ ครูประจำชั้นของน้องได้แจ้งกับกับครูนะกับกับแม่นะคะว่า น้องนะคะไม่สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกับเด็กปกติทั่วไปนะคะ ก็คือ ครูได้แนะนำให้แม่เนี่ยพาน้องไปปรึกษาแพทย์นะคะ แม่ก็พาน้องมาปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะคะ แพทย์ก็ ได้เริ่มให้น้องเนี่ย กินยาที่จะช่วยให้น้องเนี่ยมีสมาธิดีขึ้นนะคะแล้วก็พอถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะแพทย์ได้นัดให้น้องเนี่ยไปวัด ไอ คิว นะคะ แล้วก็ผลการวัด ไอ คิว ก็ปรากฏว่าน้องเนี่ยมีอายุนะคะ อายุจริงกับอายุสมองเนี่ยต่างกันประมาณสี่ปีค่ะแล้วก็คือน้องเนี่ยจะมีการเรียนรู้ช้านะคะช้ากว่ากว่าเด็กปกติค่ะ ดิฉันและครอบครัวนะคะขอขอบคุณโครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกัน ของสมาคมแม่บ้านตำรวจร่วมด้วยชมรมแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้มอบสิ่งของให้กับครอบครัวของดิฉัน ซึ่งสิ่งของที่ได้รับนี้นะคะดิฉันจะนำไปใช้ประโยชน์ให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ กับลูกชายนะคะแล้วก็คนในครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกๆอึ่งอ่าง ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่วัว เออเออ เมื่อแม่อึ่งอ่างได้ฟังดังนั้น ก็สูดลมเข้าพองตัวออก แล้วหันไปถามลูกลูกอีกครั้ง ลูกๆอึ่งอ่างก็ตอบกลับแม่เช่นเดิม แม่อึ่งอ่างเริ่มโมโหจึงสูดลมพองตัวขึ้นอีก และถามลูก
สวัสดีครับก็ผมจ่าสิบตำรวจพศภัคศรีนวล ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสาม ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่รองผู้บังคับหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่สองกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นบิดาของเด็กชาย ชัดชนศรีนวลครับ คืออาการของน้องก็คือเริ่มแรกคือ แม่แม่ของน้องมีอาการครรภ์เป็นพิษ ตอนช่วงอายุครรภ์ได้ประมาณ เจ็ดเดือน แล้วคราวนี้ เนื่องจากคุณแม่หายใจไม่ออก คุณหมอโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรีจึงตัดสินใจว่าต้องดำเนินการผ่า ผ่าคลอดน้องก่อนกำหนด ตอนอายุเจ็ดเดือน ช่วงช่วงที่ก่อนคลอดคุณหมอก็บอกว่า เอาชีวิตแม่ไว้ก่อนส่วนชีวิตลูกก็ห้าสิบห้าสิบ หลังจากที่ผ่าคลอดมาได้น้องอายุน้องมี น้ำหนักอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็ต้องอยู่ในตู้อบอีกสองเดือนเพื่อให้ครบเก้าเดือน หลังหลังจากที่น้องออกมาออกจากโรงพยาบาลได้ก็คุณหมอไฮลิกนิวบอร์นเป็นหมอเกี่ยวกับ คลอดก่อนกำหนดของโรงพยาบาลพหลก็จะนัดตรวจน้องเป็นระยะเพื่อดูพัฒนาการ แล้วก็ตอนนี้น้องอายุได้สี่ขวบแล้วครับแต่ว่าคุณหมอ เขาก็บอกว่าน้องมี อาการเป็นออทิสติก กับทางสติปัญญา แล้วก็ปัจจุบันน้องก็จะต้อง มารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลพหล ประจำทุกเดือน ขอขอบคุณ โครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกันของสมาคมแม่บ้านตำรวจร่วมกับชมรมแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดน ที่มอบเงินช่วยเหลือ แก่ข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนและก็ของขวัญ ก็สิ่งสิ่งที่ได้ทั้งของขวัญแล้วก็เงิน ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลน้อง แล้วก็ค่าการเดินทางพาน้องมารักษา พยาบาล ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรี จากสังขบุรีมาถึง ตัวจังหวัดกาญก็สองร้อยยี่สิบกิโลเมตร ก็ขอขอบคุณ อย่างมากครับ